สวัสดีครับ ผมนักล่าแห่งบ้านดงครับ วันนี้ครับเป็นวันที่ สิบหก กรกฎาคมครับ ตากแดดวันสุดท้ายครับ เพื่อนที่อยากได้เมล็ดถั่ว นี่คือชุดแรกครับ ก็อยู่ที่ประมาณ หก โล ก็น่าจะได้อยู่ที่ประมาณ สัก สิบสอง คนนะครับงวดแรกนะครับ กับเพื่อนที่สนใจนะครับ ก็วันนี้ผมจะตากแดดวันสุดท้ายครับ แดดออกแล้วนะครับ ก็ ผมแบ่งอยู่ที่ หกร้อย พร้อมส่งนะครับ ตัวเม็ดถั่วก็อยู่ที่ ครึ่งโลนี่ก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าบาทนะครับ อันนี้คือรวมส่งเลยนะครับ สนใจก็ทักมาครับ ก็ผมจะส่ง วันนี้วันพฤหัส ผมน่าจะส่งวันจันทร์ครับ ก็ทักมานะ ใครอยากได้ครับ ชุดแรกครับ ชุด สองชุดสามก็มีครับ ถ้าใครไม่ทันชุดแรกก็รอชุดสองสามได้ครับเพราะว่ากำลังสุกเดี๋ยวผมก็เก็บมาตากนะครับ เพราะว่าเก็บแต่ละชุดก็ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ กว่าวันกับครึ่งเดือนกว่าครับ เหมือนกับผมบอกว่าผม เน้นที่ว่า นักล่าไม่ได้ปลูกเมล็ดขายนะครับ คือ ผมปลูกไร่หนึ่งเนี่ยผมจะไว้อยู่ประมาณหนึ่งร่องสองร่องครับผมต้องเก็บไปขายนะครับ ก็แบ่งเพื่อนนะครับ ก็เลยผมเน้นว่าผมไม่ได้ปลูกเมล็ดขาย เพราะว่าเท่าที่ผมลงคลิปหรือว่าในเฟซในไอ้นี่ก็ มีเพื่อนอยากได้ก็ใช้คำว่านับร้อยครับ แต่ก็ดูว่าใครอยากได้จริงไม่จริงครับ ผมก็ไม่รู้ครับ ผมก็เลยไม่ไม่ได้ไว้เยอะครับ ก็ลองดูว่ามีเพื่อนอยากได้แค่ไหนสนใจจริงๆไหม ประมาณนี้ครับ ทักมาครับ ถ้าใครสนใจครับ ส่งวันจันทร์นะครับ วันนี้วันที่สิบหก กรกฎาคมนะครับ ผมจะส่งในวันจันทร์นะครับ